เธอคือความสุขของฉันเธอคือแรงพลังดันในชีวิตเธอคือคนรู้ใจที่ฉันนั้นคิดจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไปเธอคือรอยยิ้มของฉันเธอคือคนที่ฉันรักมากกว่าใครเธอคือกำลังใจในวันที่ฉันอ่อนวหว จะเจอปัญหาอะไรมากมายเดินจับมือกันเรื่อยไปได้ไหมจะไห่ท้ง นี่ไงแม่เบิ้งปลากูสายเหลือจะหัวไปไหน <c oughs> ชมม้วนกระสมดีเลยกินมจับเข่าห้องคอดีโอเค,เคเ okay, แม่